มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกะปัญหา นวมวรรค นิพพานสัจฉิกรณปัญหาที่หก ถามว่า ผู้ที่ปฏิบัติทำนิพพานให้แจ้งแล้วจะชื่อว่าอย่างไร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีจึงมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ตุมเหพนัถะ พระผู้เป็นเจ้าเจรจาไว้กับโยมว่า พระนิพพานนั้นณอตีตังใช่อดีตล่วงไปณอนาคตังใช่อนาคตจะมาเบื้องหน้าณปัจจุปันนังใช่ปัจจุบันณอุปาทนียัง ใช่สิ่งอันใครๆจะให้เกิดขึ้นได้ โยโกจิปุคโลอันว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง อิทะสาสเนในพระศาสนานี้ แม้ว่าปฏิบัติเป็นสัมมาปฏิบัติแล้ว มากระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน โสปุคโลอันว่าบุคคลที่ปฏิบัติมากระทำให้แจ้งซึ่งทางพระนิพพานนั้น ได้ชื่อว่า กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานอันยังมิได้บังเกิด หรือได้ชื่อว่า ยังพระนิพพานให้บังเกิดแล้วจึงกระทำให้แจ้ง พระนาคเสนมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร บุคคลที่ปฏิบัติเป็นสัมมาปฏิบัติ กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั้นแล้วทำให้แจ้งพระนิพพานที่เกิดแล้วก็ได้ที่ยังมิได้บังเกิดก็ได้ หรือจะว่าให้พระนิพพานบังเกิดขึ้นแล้ว จึงกระทำให้แจ้งก็ได้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี จึงมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ที่พระผู้เป็นเจ้าว่านี้ ยังเคลือบแคลงกำบังอยู่ โยมนี้อุตส่าห์ถามเพื่อจะให้รู้ นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาให้เข้าใจตามที่ได้ศึกษามา ด้วยชนทั้งหลายนี้ ประกอบไปด้วยวิมติสงสัยไหลหลงจงวิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เอสานิพพานธาตุ อันว่านิพพานธาตุนี้มีอยู่ สุขาปณีตามีสุขประณีตและละเอียดยิ่งนัก สัมมาปฏิปันโนอันว่าบุคคลปฏิบัติดี สังขาเรสัมมสันโต เมื่อพิจารณาซึ่งสังขารธรรม ชินานุสิทธิยา ตามคำสมเด็จพระชินสีสั่งสอนมา ปัญญายะ ก็จะกระทำให้แจ้งได้ด้วยปัญญา เปรียบอุปมาดุจศิษย์ที่เรียนวิชาในสำนักอาจารย์ เชื่อถือตามที่อาจารย์สั่งสอนมา วิชังปัญญายะ ก็กระทำวิชาให้แจ้งได้ด้วยปัญญา มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ความเปรียบประการนี้ ยะถามีครุวนาฉันใดก็ดี พระโยคาวจรบุคคลที่ปฏิบัติตามกระแสพระพุทธฎีกา เป็นสัมมาปฏิบัติ สำเร็จธรรมวิเศษแล้ว ก็กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานธาตุนั้น เอวะเมวะ ก็มีอุปมาเหมือนศิษย์ที่เชื่อถือตามที่อาจารย์สั่งสอนมาแล้ว กระทำวิชาให้แจ้งด้วยปัญญานั้นขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชา มีพระราชโองการถามว่า ก็พระนิพพานนั้น จะพึงเห็นได้อย่างไรเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ พระนิพพานนั้นเป็นที่ปราศจากทุกข์หาอุปัตถวันตรายมิได้ พึงเห็นได้โดยลักษณะที่เป็นของละเอียด และเกษมสำราญจืดสนิทประณีตสะอาดและเยือกเย็นนักเปรียบปานดุจบุรุษผู้หนึ่งใกล้กองเพลิงร้อน ด้วยเพลิงอันติดอยู่ที่กองเพลิงนั้น บุรุษผู้นั้นก็หลีกออกไปให้พ้นกองเพลิงนั้นไปอยู่เสียในที่อื่นอันปราศจากเพลิงอันร้อน บุรุษผู้นั้นก็อยู่ที่สุขสำราญ มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ความเปรียบประการนี้ ยะถา มีครุวนาฉันใด พระโยคาวจรเจ้า ร้อนอยู่ด้วยเพลิงทั้งสามกอง คือราคะโทสะโมหะ หากเผาผลาญอยู่ เมื่อปฏิบัติชอบตามพระพุทธฎีกา ด้วยโยนิโสมนสิการแล้ว ก็ออกห่างจากเพลิงสามกองนั้นได้ ไปอยู่ในโอกาสอันเป็นที่เย็นสบาย ดับเสียซึ่งเพลิงเหล่านั้น อันนี้ได้แก่พระอรหันต์ ชื่อว่า กระทำพระนิพพานให้แจ้ง มีอุปมาเหมือนบุรุษร้อนไฟ หลีกเข้าไปสู่ที่อันสบายฉะนั้น มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร อีกประการหนึ่ง เปรียบเหมือนบุรุษอันบ่ายหน้าเข้าสู่ป่าเพื่อจะแสวงหาฟืนมาเผาซากศพแห่งงูสุนัขและมนุษย์ บุรุษผู้นั้น เมื่อเผาศพนั้นร้อนรนด้วยเปลวไฟที่เผาศพ ครั้นว่าเผาศพแล้วหลีกจากที่นั้นมาสู่โอกาสแห่งหนึ่ง ก็เป็นสุขสำราญ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ซากศพนั้น ได้แก่เบญจกามคุณ บุรุษผู้เผาศพนั้น ได้แก่พระโยคาวจรเจ้าผู้ปฏิบัติ และกิริยาที่หลีกจากที่นั้นมาสู่ที่โอกาสแห่งหนึ่งอันเป็นสุขสำราญนั้น ได้แก่ พระนิพพานอันเป็นเอกันตะบรมสุขณพระราชสมภาร มหาราชะ ขอถวายพระพร สมเด็จบรมบพิตรจงทรงสวนาการอุปมาอีกสถานหนึ่งให้ยิ่งขึ้นไป เอโกปุริโส ยังมีบุรุษผู้หนึ่ง อยู่ในที่อันประกอบไปด้วยภัย มีจิตหวาดไหวเป็นนิรันดร์ จึงหลีกจากสถานที่นั้นเข้าสู่ที่อันหาภัยมิได้ บุรุษผู้นั้นก็เป็นสุขสำราญ ได้แก่ พระโยคาวจรเจ้าท่านกลัวซึ่งทุกข์สี่กอง คือชาติทุกข์ ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ ก็หลีกออกจากที่อันประกอบด้วยภัย คือทุกข์ทั้งสี่นั้น มาสู่พระนิพพานอันปราศจากทุกข์ทั้งปวงนั้น มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ประการหนึ่ง เปรียบปานดุจบุรุษอันสัญจรไปในที่อันมีเลนตมเดินลำบาก บุรุษผู้นั้นเพียรหลีกออกจากที่นั้นมาสู่ที่อันดอนบริสุทธิ์อันสะอาด ก็เดินสำราญ ความประการนี้ มีครุวนาฉันใด ขอถวายพระพร ได้แก่ พระโยคาวจรเจ้า เมื่อแรกนั้นยังเดินในทางอันมีเลนตมกล่าวคือกิเลส ครั้นหลีกออกไป สิ้นอาสวะแล้ว ก็เข้าสู่ที่อันแผ้ว คือที่ดอนเดินเล่นเย็นสำราญ กล่าวคือพระนิพพานนั้น บพิตรจงทราบโดยอุปมาอุปไมยฉนี้ขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชามีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา กินตังสัจฉิกโรติ ก็พระโยคาวจรเจ้าปฏิบัติอย่างไร จึงชื่อว่าได้กระทำพระนิพพานให้แจ้งเล่า พระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ พระโยคาวจรเจ้า มาพิจารณาซึ่งสังขารโดยจำเพาะเจาะจง ก็เห็นกองทุกข์ทั้งสี่ คือชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ แต่ยังแลเห็นสุขเจืออยู่เล็กน้อย ในเบื้องต้นบ้าง ในท่ามกลางบ้างในที่สุดบ้าง ที่นั้น จิตก็งงงวยไป ไม่รู้ว่าจะรับเอาที่ตรงไหน เปรียบปานดุจดังบุรุษอันแลไม่เห็นเบื้องต้นและท่ามกลางและที่สุด แห่งก้อนเหล็กแดงที่ลุกเป็นไฟโชนอยู่ตลอดวันอันรุ่งเรืองร้อนร้ายนั้น ไม่รู้ที่ว่าจะดับตรงไหนได้ ยะถา ความที่ว่านี้มีครุวนาฉันใด พระโยคาวจรเจ้านั้น ถึงเห็นชาติชราพยาธิมรณะในกองสังขารก็ดี แต่ไม่แน่นอนตามเป็นจริงอย่างไร ยังเห็นมีสุขเจืออยู่บ้างในเบื้องต้นและท่ามกลางและที่สุด อันนั้นทำให้งวยงงไป ไม่เห็นศูนย์ที่จะจับตรงไหน จึงจะกระทำพระนิพพานให้แจ้งได้ ก็มีอุปมาฉันนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ จิตของพระโยคาวจรเจ้านั้น ก็ไม่มีความยินดี จะปกติหาไม่ได้ กายก็เร่าร้อนเป็นผู้หาที่พึ่งพำนักอาศัยไม่ได้ ขณะนั้นก็เบื่อหน่ายในภพทั้งสามคือกามภพรูปภพอรูปภพหมดความยินดีที่จะเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ดังหนึ่งว่าบุรุษที่เข้าไปอยู่ในกองเพลิงฉะนั้น ตกว่าบุรุษที่เข้าไปอยู่ในกองเพลิงที่ลุกรุ่งเรืองร้อนร้ายนั้น เป็นผู้ไม่มีอะไรในกองเพลิงเบื่อหน่ายอยากจะหลีกหนีให้พ้นกองเพลิงฉันใด พระโยคาวจรก็ไม่มีอะไร เบื่อหน่ายต่อภพทั้งสามฉันนั้น เมื่อพระโยคาวจรนั้น มีความเบื่อหน่ายเช่นนี้ ก็มิได้ประคองจิตอย่างไร ปล่อยไปตามลำพัง ที่นั้น ความเห็นแจ้งก็เกิดประจักษ์แก่ท่านว่า จิตนี้เกิดเกิดดับดับต่อเนื่องกันไปเป็นตัวปฏิสนธิ นำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกชาติทุกภพ มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก สิ่งที่ละเอียดประณีตนั้น ก็คือความระงับดับสังขารทั้งหลาย สละกิเลสและตัณหาให้สิ้นเชิง ดับเสียซึ่งราคะทั้งปวง อันได้แก่พระอมตะมหานฤพานนั่นเอง เมื่อพระโยคาวจรเจ้า รำพึงการเห็นฉนี้ จิตก็เลื่อมใสยินดีร่าเริงว่าได้ที่พึ่งที่อาศัย ดีใจที่สุด เหมือนบุรุษอันหลงทาง ไม่รู้ว่าจะไปแห่งหนตำบลใด เที่ยวเสาะแสวงไปพบทางเข้าก็ยินดีว่า ได้พบทางแล้วฉะนั้น ครั้นท่านบำเพ็ญเพียรเป็นสัมมาปฏิบัติต่อไป ประคองสติและวิริยะให้มั่นคง เมื่อได้บรรลุพระนิพพานมนสิการไปไปมามา มิช้าก็ล่วงโลกิยภูมิ ย่างขึ้นสู่โลกุตตรภูมิ บรรลุธรรมวิเศษ คือพระอรหัตผล อันไม่เป็นที่ทำให้เวียนวนในสงสารวัฏต่อไป มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ พระโยคาวจรปฏิบัติดังถวายวิสัชนามานี้แล ท่านกล่าวว่าได้ทำพระนิพพานให้แจ้งขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชา ได้ทรงสวนาการก็สิ้นสงสัย ทรงสาธุการว่า สาธุพันเต ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้ไพเราะนักหนา สัมปติฉามิ โยมจะรับไว้ปฏิบัติสืบไปในการบัดนี้ นิพพานสัจฉิกรณปัญหาเป็นคำรบหกจบเพียงนี้